สวัสดีจ้ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดอาหารง่ายๆเลยจ้ะสักสองเมนู ก็จะเป็นปลาทอดนะจ้ะจ้ะทอดแล้วเราก็เอามาผัด ผัดใส่เอ่อหัวหอมเนาะแล้วก็ผักที่เราเตรียมไว้จ้ะเราก็สิใส่แป้งก่อนนะจ้ะใส่ไปหมดเลยแต่แต่บ่เอ่อคนกระหน่ำหมดด้วยจ้ะไม่ละลายเราก็เสียพอเคลือบเคลือบแบบนี้เลยจ้ะเดี๋ยวเราก็สิเอาทอดประมาณนี้ก็ใส่ได้แล้วจ้ะเราก็สิเอาประมาณนี้ส่วนตับไก่นี่นะจ้ะใส่เอามาผัดผัดใส่เอ่อน้ำพริกเผาจ้ะส่วนผักที่ต้องใส่นะจ้ะนี่จ้ะวัตถุดิบของเราใส่ได้ทั้งสองอย่างเลยจ้ะก็จะมีกระเทียมทุกอย่างก็เตรียมพร้อมจ้ะสิ่งแรกเขาก็สิไปเอ่อลวกตับไก่ก่อนด้วยจ้ะทุกอย่างเตรียมพร้อมจ้ะตอนนี้น้ำเริ่มเดือดจ้ะเราเขาก็สิเอ่อลวกตับไก่ก่อนเพราะว่าเอาไปผัดแบบนั้นมันสิคาวจ้ะเราต้องลวกก่อนพวกนี้เขาล้างก็เกลือเลยด้วยจ้ะจะไม่มีการคาวคิดว่าประมาณนี้ก็ใส่ได้แล้วจ้ะแล้วสิตักนอกน้ำเย็นถ้าเราบลวกมันเนาะไปพัดแล้วมันออกเหลวๆว่าเป็นตากินกระทะก็ฮ้อนแล้วด้วยจ้ะนะเราก็จะมาทอดปลา เอามาบดเห็ดลูกชิ้นแล้วจ้ะ เหนียวดีดีเด่น หรือว่าทำทอดมัน ก็เลิศ ทำของง่ายๆไปก่อน ทอดสองข้างจ้ะ ปลาทอดของเราคิดว่า เหลืองใช้ได้แล้วด้วยจ้ะก็ตักออกจ้ะเนื้อปลาล้วนๆ มาส่วนเมนูนี้แล้วจ้ะใครก็จะกิน เป็นหัวโคราบีเนาะ จะผัดไข่จ้ะ จะกินแบบผัดไข่ น้ำตาลทรายจ้ะ นิดหน่อย อายิโนโมโตะ พอ พริกไทยหน่อย หรือเอาน้ำใส่จักหน่อยก็จ้ะ เพื่อให้หัว โคราบีเนาะ มันนิ่ม มา ผัดไม่ไหม้หน่อยนะจะได้หอมติดกระทะจ้ะ คือเขาผัดหัวไชโป๊นั่นแหละจ้ะ เสร็จสับเรียบร้อย แล้วก็เฮ็ดเมนูอื่นต่อจ้ะ ต่อจ้ะเป็นเมนู ตับไก่ผัด ผัดน้ำพริกเผา มันมะกรูด ตับไก่ลงจ้ะ ปรุงรสตามใจชอบแล้วจ้ะ แต่ข่อยสิเอา พริกป่น แบบเผ็ดๆมาใส่ ช้อนหนึ่ง เพิ่มความเผ็ดจ้ะ ผงชูรส เออ ลงไปเลย พริกไทย โอ้ฉุนจัง เดี๋ยวเติมน้ำเล็กน้อยนะจ๊ะเนาะ เติมน้ำนิดหน่อย โอ้ ส่วนรสชาติเด้อปรุง ตามใจมักตามใจชอบ ซอสปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็มีกระเทียม ที่ ไม่ได้สับเนาะใส่เข้าไป เกลี่ยข้าวดับข้าว พริกหวานหน่อยเนาะ หอมกระเทียม พอต้นหอมเลยอะบ่มีดอก กระเทียมใส่เข้าไปเต็มที่แล้ว แค่นี้ก็เลิศเลิศ perfect แล้วจ้ะ ชิมดูแล้วอร่อย เผ็ดมาก ไปขึ้นช่ายสักหน่อย ใส่เข้าไป นี่ใบยังก็ใส่เข้าไป <laughs> ก็อร่อยเองมันนั่นแหละ ต่อเป็นเมนู ผัดปลา ที่ดีมันยาวเนาะ คันไล่ก็คือสิ ดีอยู่ดอก ผมจะมาทำซอสปลา เป็นเมนูปลาคลุก ซอสจ้ะ ใส่เข้าไป แล้วปรุงรสชาติมันด้วยจ้ะ ดับคาว ทุกอย่าง เราใส่เข้าไป มักกี้นิดหน่อย น้ำส้มนิดหน่อยจ้ะ เยอะ ต้องการน้ำตาลเลยช้อนหนึ่งเลย อย่างอื่นไม่ต้องการแล้ว เคี่ยวให้เหนียวสักหน่อยแล้วจ้ะเดี๋ยวก็จะเอาปลาลงแล้ว หรือว่าเยอะเกินไป ไข่ผัดเปรี้ยวหวานนี่เลยจ้ะ ปลาลงเลย อื่นมันไม่งามยังวะ คือสนเสียให้หากันแต่ข้างนอก แต่นี่บ่หวานหรอกเด้อจ้ะ ใส่เข้าไปเลย ไม่ต้องบรรยาบรรยัง ยืนหลายปวดเอว โอเคจ้ะ ประมาณนี้เราก็ปิดไฟแล้วตักใส่จาน โอเคจ้าสามเมนูเรียบง่ายก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นปลา ผัดแบบง่ายๆคล้ายๆคือยังสด เปรี้ยวหวานแต่ไม่ใช่ แล้วก็ <laughs> ตับไก่ ผัดพริกเผา บอกได้เลยว่าอร่อยค่ะ เมนูวันนี้แซ่บอร่อยค่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดี